สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญ ลู่เพลิน OFFiCIAL นะคะ ตอนนี้ปันปันมาฮอดโดมเรียบร้อยแล้ว มาเตรียมตัวที่จะไปงานมินิคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเอารถมาจอดแล้วก็มาเอื้อนให้พอมาเอานะคะ ตอนนี้เดินมาที่โดมนะคะทุกคน ว้าวบรรยากาศโดม บ่ได้เข้ามาโดมแบบบ่ได้เข้ามาย่างนี่โดนแล้วนะคะ มีแต่มาแล้วขึ้นรถแล้วก็ไปมาขึ้นรถไปแต่บ่ได้ย่างมานี่ บรรยากาศก็ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ ตื่นเต้นจังเลยรอวันซ้อมนะคะ
เขาบอ
คิดถึงจังเลย ฮะ
ได้น้ำเขาบอ
บ่ได้ดอกบ่ได้ซื้อนำเพิ่นได้ได้จักบาท
ฮะ
ได้จักบาท
โอ้ย
เจ้าหมานอยู่แล้วล่ะ
<laughs> คิดว่าพอกันใส่ได้สิบห้าขอสิได้ส่ำใด สิบห้าหมื่น
สองแสน สองแสนบ่
พอกันใส่ได้สิบห้าหมื่น
พอกระจายแสนห้าเจ้าเท่าใด สองบ่
<laughs> คูณจะคูณสองหรือคูณสามก็ได้
ป๊าด คนมันสิรวยเนาะ สุดยอด
เกือบ กั้นใจขนาดยากบ่ได้
ป๊าด เลี้ยงน้ำเปล่านะเด้อ <laughs> เบ้ออีหลีเด้อล่อล่อค่ะบรรยากาศเวที วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ โอ้โห มีอันนี้ด้วย มันอยู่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 กลางๆแล้วมีผู้ใดขึ้นมาลองสิบ่หัวโยกเยกบัดนี้เนาะ สุดยอดจริงๆนะคะ ป๊าด เวทีเพิ่นแหม สาวน้อยแพ้บ่ได้เด้สาวน้อยแพ้บ่ได้พู้นน่ะ ป๊าดนักดนตรีอยู่ด้านบนอีก สูงขึ้นไปอีกนะ โห สุดยอดอะ โอ้โห นักดนตรีขึ้นข้างบนนู่นน่ะค่ะ ปกติคนนักดนตรีสาวน้อยสิอยู่ประมาณนี้ นี่ แต่ว่าอันเนี้ยขึ้นข้างบนตรงนั้นเลย ตรงเนี้ยจะเป็นพวกฉากแล้วก็สำหรับแดนเซอร์เต้น โอ้โห ใหญ่กว่าสาวน้อยอีกนะเนี่ย โอ้แม่เจ้า โห สุดยอด ปีนี้สุดยอด โห ต้องยอมเขาแล้วอะ ทั้งโชว์ทั้งชุด สุดเต็มจริงค่ะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ซ้อมนะคะ แล้วเขาจะเปิดวงแล้ว น่าจะเปิดสิงหาบ่หึจำว่าผิดสิงหา สิงหากันยา แล้วก็จะเป็นของเรานะคะ เข้ามาซ้อมในวันที่ ประมาณต้นเดือนค่ะ ต้นเดือนหน้า เริ่มเริ่มเข้ามารับบทเข้ามาประชุมมานั่นมานี่แล้วทุกคนนะคะ โห บรรยากาศโดม ทำไมเรารู้สึกว่า อบอุ่นใจทุกครั้งที่มาที่นี่จังเลย ตอนนี้เราก็รออนิษานะคะถ้าจอบอยู่นี่แหละค่ะว่าอนิษาถึงสิมายามใด โอ้ย บรรยากาศโดม สร้างขึ้นใหม่โอ้ ถ้าได้บ้านหลังหลังเท่านี้ โอ้โห ฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งพ่อแม่ยาย อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเราเนาะ โอ้ น่ารักเลย กรุบกริบ แต่ว่าคือสิเป็นตาคร้านกวาดแท้หลังใหญ่โพด <laughs> โอ้โฮ ลม นี่ก็มาฮอดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงร้านกับข้าว น่าจะอยู่แถวงานเลยนะคะ พวกเราแวะกินข้าวกินปลากัน ทีมงานคุณภาพ แต่ว่าท่านท่านได้พากันเข้าที่พัก กินข้าวกินปลากันก่อน โอ้ ทีมเหรัญญิก เหรัญญิกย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 ิกกำลัง
ทะเลไม่มีมีแต่หมูกรอบมีแต่หมูไก่
เขียนรายการ
เอาเอาเอา ขึ้นหมูกันเลยครับ กะเพรา ครับ เออกะเพราหมูกรอบ
เหรัญญิกแหม
อย่ามาไทยไก่แล้วหนาทดได้ละจ้าคุณพี่
กินนะ เอาไก่ก็ได้ค่ะ ใส่ไก่ไปแทนเลย
เอาจะสร้างน้ำมูกกัน
<laughs> ฉันก็งง เฮ้ยถ้าบักแตงโมเขาคือบ่มาพากินหรออิหยังล่ะ เดี๋ยวไปย่างหาแนวอื่นกันนะเพื่อนมีแนวอื่นกิน ของเล่นๆกรุบกริบ
พูดนั่นน่ะของเด็ก
จะแม่นหยังเนาะแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs> คือว่าอาบน้ำ
เอ้าก็ใส่ชุดนอนเหรอไหมพร้อมนอนเหรอไหม
แต่มื้อใดนี่ชุดนอน
เมื่อวาน แต่เมื่อวานไหม สุดนอนเขาก็พร้อมนอนแล้วสิมาอาบน้ำเอียง
เออ
บ้าบ่นี่ บ้าจังเลย นอนกันเด้อ
โอ้ ชุดนอนแต่มื้อวานนี้
เจ๊คันคลิปนี้เจ้ามีเสียงนี่ดังเลย
มีหยาบมึนคักกว่าหนังไก่ มันอายเถอะบัดเอาเด้อน้ำนี่ไปแม่ คิวไหม
บ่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 พอเวลานอนแล้ว
เอาอีหลีติเดี๋ยวนี้
เฮ้อ
<laughs>
ห่วยผิดกันโลดคันบอกอาบน้ำ
โอ๊ย
กินข้าวแล้วคือเป็นจั่งซี้วะเจ๊
ยังไงล่ะ
เป็นอิ่มๆเป็นบ่อยากเฮ็ดหยังอะโลด
เว้ยผิดปกติแล้วเด้นี่
เป็นคือจั่งคนสิอกหักนี่ล่ะ
ไปหาหมอเด้อผิดปกติเด้กินข้าวแล้วอิ่มนี่
ลีลาวดีมีได้
วิ่ง คิดว่าไอ้โน้ตก็เห็นนั่นเนาะไปเออเนาะ
อืม
ไอ้โน้ตก็ไปเออแล้วเห็นแปลกๆสิวิ่งมันจับแขนกันเรียนเลย
อีภาคแปลว่าคำบรรยายเห็นไหม ที่เขาเห็นมือขึ้นไหม
เด้
จะบอกเรื่องอีภาคไหม เอฟ ซี ก็เลยมาเข้าข้างอีภาคเป็นคำบรรยาย
ใส่คลิปใดเปิดมากกันน่ะคลิปใดพากันซอยไปเบิ่งนะคะโปรโมทนะคะคลิปนี้พี่น้อง
เอานี่แหม
คลิปล่าสุดน้องอนิษานะคะ โอ้ยทรงฤาษีในเซเว่น
นี่ไหม อีภาคแปลว่าผู้บรรยายช่องการใส่ผ้าวาพะนะ คำบรรยายอีกแล้ว
พี่น้องว่าด ประเด็นก็ให้สิได้นอนจากชั่วโมงนี่มันสิเที่ยงแล้ว
เท่าใดก็ได้ได้หล่ะมื้ออื่นเขาออกใบนั่นพุ่น ไม่นั่นให้เขาเจ้าไปก่อนหรอกเพื่อยางรัดไปนี่กับแม่นล่ะ
ก็บ่ละโอ้ยพร้อมเพิ่นแล้วอย่าว่าย่างเถาะ อืมอย่าว่าก็ได้ เตรียมมื้อนี้เตรียมขาตั้งกล้องกันสั่น
อ้า
เตรียมซุอย่างแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
หมอลำอุปกรณ์ตัวนี้
กินแนวอั่น ขบเคี้ยวบ่นี่
บัว
ลูกจากแห้ง
บ่อยากยังจังๆเลยนี่ จะกินหอดเขาอย่างเดียวเลย
ฉันก็อยากอยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้
อีพิมพ์แล้ว วันเราก็ไป อาบน้ำกันนะ
ปาดปบมือปบมือ
บอไปเตรียมผ้าขนหนูไปถ่าอาบน้ำมื้ออื่น
มือถึงติละ
ดูถูกเหยียดหยามไหม
โอ้ย มันน่าจะ
ป้าดเจ๊
ฮะ
ประตูห้างเด้ ประตูของน้ำไหม
ใช่เดี๋ยวนี้ มันบริหารมันเป็นแนวสูตร
แนวสูตรหยัง
เฮีย
โอ้บ่แม่นแนวสูตรอีหลีเอ้า
มันเป็นแนวสูตร
มันคือเบี้ยวเหี่ยเอานี่นี่เจ้าซูมมาเบิ่งดูนี่ เอาขันเรือเฮาจึ๊บเดี๋ยวนะ
เธอ
เอา
มันห่างอีหลีเธอ
บ่
เธอ
บ่บ่เขาเฮ็ดแนวสูตรแล้วมันสิ
โอ้ยเขาออกแบบมันห่างดูมันเลยออกแบบแนวสูตร มี ตัวประเด็นตัวนี้กินออกข้างนอก
เออกะสร้างเจ้าออกมาก่อนข่อยปวดขี้
ฮะ
ข่อยปวดขี้
ใส่มันหลักทายกันเลย
เขียบ่อีหลีแล้วกล้าทายบ่ล่ะ กล้าทายบ่
บ่เดี๋ยวบ่หนังมันปานนั้นเอานางลง
One two three
มันนายคนหยาบคนมึนเถอะเนาะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างนอกโอ้สุดยอดสุดยอด บ้านไร่ในสวน มันจอดดีดีค่ะพี่น้อง มีที่ปิกนิกด้วยนะทุกคน นี่ มีเตาย่างปิกนิกหม้องนั่งเล่นพร้อม ดีดีดี ฟ้าครึ้มมาแล้วค่ะพี่น้อง ว่างใดๆนี่ก็ฝนรินชนทวนมื้อนี้แหละ สงสัยฝนสิตกอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนแลงเรามารอลุ้นค่ะว่าสิรอดบ่ แต่ว่าค่ะ เจอคาถาอุ๋งอิ๋งเข้าไปฝนหยุดแน่นอนนะคะ เสร็จไปแล้วนี่
โอ้คนขี่เนาะมันก็สิเลี้ยวไว้ปานนั้นติ
โอ้ย อาบน้ำน้ำซามันกุย
ว่าสิอาบน้ำอยู่
เอาบ่ผ้าเช็ดตัว
บ่ เสียงตดก็เอาไปบ่แห้งหรอก
โอเคค่ะพี่น้องคะ บอกไว้เลยว่าคลิปนี้มีแต่เหม็นเน่า ไว้เจอกันในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคลิปนี้เป็นคลิปเฮฮาปลากระป๋องนะคะอย่าซีเรียสนะว่าเป็นการผ่อนคลายในคลิปนี้นะคะ ถ้าอันใดผิดพลาดประการใดโดยคำเว้าโดยว่าจากริยาอันใดผิดพลาด ขออภัยท่านพี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนนำด้วยค่ะ ฝากทุกท่านนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปปันๆด้วยกดไลค์กดแชร์และก็อย่าลืมนะคะ อย่ากดอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปกับความเหม็นเน่าของเพิ่นก่อนไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ